สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ น้ำมันปาล์มเกสรจุดเริ่มต้นของความอร่อย กลับมาในครัวเช่นเคยครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระกยาหารทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ แต่ทางรายการขออนุญาตปรับสูตรกับรสชาติ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับตำรับในวังนะครับ ซึ่งเป็นแกงจืดเซี่ยงจี้ครับ ผมมีน้ำต้มเดือดรอเอาไว้นี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเกลือนี่ครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ หมักกับหมู ผมใส่น้ำเอาไว้ที่จะรอเดือด แล้วผมก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้ เพื่อที่ต้องการให้น้ำเป็นน้ำซุปที่หวานครับ การต้มแบบนี้ทำให้น้ำกับหมูมีความร้อนเท่าๆกันไปตลอดจนหมูร้อนน้ำเดือด แล้วก็ความหวานของหมูก็จะออกมาในน้ำเรียกว่าน้ำสต๊อก หรือน้ำต้มกระดูกหรือน้ำต้ม ซุปที่หวานๆเนี่ยครับเอาละครับ เวลาเราต้มแบบนี้เราใส่ตอนน้ำยังไม่เดือดนี่เราไม่คนนะครับ ใส่ลงไปเลย ความร้อนค่อยๆซึมเข้าทั้งน้ำแล้วก็เนื้อหมูทำให้เนื้อหมูเนี่ยคลายน้ำของตัวเองออกมาในน้ำสต๊อกเนี่ยนะครับในน้ำข้างนอกเนี่ยก็จะทำให้น้ำหวานของหมูเนี่ยออกมาเร็วมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้น้ำเดือดแล้วเอาหมูใส่ลงไป ก็จะถูกความร้อนรัดตัว และน้ำในหมูก็จะอยู่ในนั้นครับยังไม่ออก แต่ต้องใช้เวลานานมากกว่าต้มแบบนี้ที่ทำให้ซุปหวานเพราะนั้นแบบนี้จะเร็วกว่าครับเอาละครับในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเรามาดูที่เซงจี้กันครับ ผมตัดมาเรียบร้อยนะครับ ตัดมาเรียบร้อยในที่นี้ก็คือผ่าครึ่งลูกนะครับ ตามยาว แล้วผมก็เอาสีขาวกับสีแดงที่อยู่ด้านในแล้วเป็นพังผืดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาหั่น ยาวๆหน่อยครับ บางแบบนี้ครับ แล้วก็ เอามาล้างเกลือครับ เพื่อที่จะทำให้เซงจี้ของเรา ไม่เหม็นมากครับ เสร็จแล้วผมมีเกลือครับ แล้วก็น้ำ ล้างให้ทั่วครับ ล้างให้ทั่วชิ้นเลย ทุกๆชิ้นอย่างนี้ ขยำขยำเบาๆ กลิ่นสาบของเซงจี้ก็จะออกไปเยอะครับ ล้างจนน้ำเป็นเมือกนะครับ แล้วก็เรียกว่าน้ำของเซงจี้นี่ออกหมด ล้างให้สะอาดโดยใช้น้ำ ผมยังไม่เอาน้ำเกลือออกนะครับ แล้วเราจะแช่น้ำเกลือไว้นิดหนึ่ง ผมก็ขอหั่นตับเหล็กหน่อยครับ เรียบร้อย โอเค แล้วก็จะมีเนื้อหมูหน่อยครับ หมูสันในครับ ก็จะหั่นชิ้นพอคำครับ เรียบร้อยแล้วพักไว้เรามาดูเซี่ยงจี้ของเราครับ ทิ้งน้ำเกลือออก ล้างน้ำเยอะๆครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ แช่ไว้แบบนี้หันมาทำผักกันครับจะใส่ผักชีลงไปใน หม้อซุปด้วยต้นหอมกับผักชีเราใช้นิดหน่อย หอมใหญ่ หอมใหญ่เราลงไปในซุปเลยครับตักฟองออกนะครับฟองที่เป็นฟองหมูนี่ครับอาจจะมีกลิ่นคาวจากฟองนี้ก็ได้เราก็ตักออกซะก่อนครับ ซุปเราเริ่มเดือดแล้วนะครับแสดงว่าหมูสับของเราสุกเรียบร้อยถึงลอยขึ้นมาข้างบนหน้าของเนื้อหรือน้ำซุปของเราเนี่ยครับ เสร็จแล้วผมขอ ปรุงรสนะครับด้วยเกลือใส่ซีอิ๊วขาวครับ ในระหว่างที่เขาเดือดเนี่ยนะครับเราก็จะใส่ตับลงไปครับเรียกว่าตับเหล็ก เวลาใส่เราก็ไม่ต้องคนนะครับใส่ไปจนครบชิ้นที่เราหั่นเอาไว้เนื่องจาก เนื้อหมูหั่นเราอาจจะแข็งมากถ้าสมมุติเราสุกนานฉะนั้นยังไม่ต้องให้ใส่ให้สุกนะครับเซี่ยงจี้เหมือนกันครับ แต่เราอยากจะได้ตับเหล็กแล้วก็เนื้อหมูเราสุกเรียบร้อยอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเรามีตังฉ่ายครับ ใส่ตังฉ่ายหน่อย ผมก็จะใส่หมูแล้วครับเป็นเนื้อหมูหั่นนะครับใช้หมูสันในนะครับใส่ลงไป ซุปเราเดือดแล้วผมใส่เซี่ยงจี้นะครับ ไม่ควรที่จะเคี่ยวให้เซี่ยงจี้สุกนานๆอยู่ในซุปเพราะนั้นเราใส่เซี่ยงจี้หลังสุดเลยครับ พอซุปเดือดแบบนี้แล้วก็เป็นใช้ได้ครับผมใส่พริกไทยลงไปก่อน แล้วก็ตักซุปของเราลงมา แล้วก็ ผักชีต้นหอมแล้วก็กระเทียมเจียวครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับแกงจืดเซี่ยงจี้ของเราครับเดี๋ยวต้องมาลองชิมครับ พอกัดเซี่ยงจี้ไปไม่มีกลิ่นเลยนะครับเมื่อกี้เราล้างน้ำแบบนั้น2รอบแล้วก็แช่น้ำเกลือนานหน่อยนะครับในรอบที่2แล้วค่อยล้างออกแล้วก็ข้อที่2ก็คือว่าเราใส่ตับเหล็กกับเซี่ยงจี้ที่หลังสุดนะครับเพื่อที่จะให้เขาไม่กระด้างจนเกินไปคือสุกมากเกินไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเทคนิคของเราที่เราบอกว่าเอาน้ำเปล่าไม่เดือดใส่เนื้อหมูสับที่เราสับปรุงรสไว้แล้วใส่ลงไปในน้ำเปล่าเลยแล้วค่อยๆต้ม ให้เดือดเป็นน้ำซุปของเราก็จะหวานด้วยน้ำของหมูที่ออกมาเลย ไม่เหมือนกับวิธีการต้มที่ใช้น้ำเดือดแล้วเอาหมูปั้นลงไป อย่างนั้นเนี่ยความหวานก็จะไม่ได้ไปอยู่กับที่น้ำซุป ความหวานจะอยู่ในตัวของเนื้อหมูสับที่เป็นก้อนๆนะครับ ก็ต่างกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพริกไทยป่นผมใส่ข้างล่างในภาชนะเวลาใส่น้ำซุปลงไปแล้วพริกไทยก็จะส่งกลิ่นหอมทั่วซุปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราทับเนื้อลงไปบนพริกไทยป่นเรานะครับ ก็จะทำให้ซุปเนี่ยหอมมากขึ้นเอาละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระกยาหารทรงโปรดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ แล้วก็รายการยอดเชฟไทยก็จะมีเทคนิคต่างๆ มีวิธีการทำที่แบบเป็นไทยเดิมแบบนี้แหละครับ มาฝากท่านผู้ชมทุกวันเสาร์ 9:25 แบบนี้นะครับ ทางช่อง 5 ครับแต่เสาร์นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เสาร์หน้าพบกันใหม่ครับ 9:25 ยอดเชฟไทยครับ สวัสดีครับ